สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับเอ่อ กลับมาจากขายของ วันนี้วันอาทิตย์ที่สองนะครับผม วันที่ที่สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้เห็ดออกเยอะครับผม เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไม่ได้ไม่ไปไม่สนใจทีนี้ว่าแฟนเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวลองไปดูหน่อย ออกเขาบอกออกทุกเขาออกทุก ออกทุกหย่อม เลยจะลองไปดูครับผม ไม่เคยไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะเห็นเห็ดสักดอกไหม ไปครับผม นี่เห็ดอะไรครับเนี่ย
เนี่ย
อ่ะดอกแรกครับผม เห็ดแดงนะครับ
ไหนอะ
<laughs> งม งมโขงกันไม่รู้จักเห็ด เอา ไปครับ ลุยต่อลุยต่อ เจออีกดอกครับผม อันนี้ ถามเซียนเห็ดเขาบอกว่าเห็ดเห็ดไข่ ผมก็ไม่รู้ว่าเห็ดไข่เหมือนกัน <laughs> เห็ดอะไรนะ เห็ดข้าวไข่เหรอ เห็ด ฮะ เห็ดข้าวไข่อะไรสักอย่างเนี่ยหอมครับ เนี่ย งม งมซาวไปเรื่อยๆ ไปครับ ไปป่าใหม่ ป่านี้ เขาหาแล้วไม่มี
อะไรคะ
เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดเผาะนี่ไงเห็นไหม
เห็ดเผาะด้วยเห็ด
นี่ อันนี้เห็ดแดงป่ะครับ
จ้าเห็ดแดงเห็ดเผาะเห็ดแดง
อันเรื่องๆเห็ดยังครับนั่น
เห็ดละโงก
โอ้นี่เห็ดละโงกบ่
ละโงกเหลือง
นี่เห็ดละโงกเหลือง
ใช
นั่นเห็ดแดง
่
เห็ดเผาะปลาไหนปลานี่บ่
จ้าหาแถวนี้แหละ
อ่า เห็นไหม เพิ่นบ่เคยหาจักเทื่อก็เลยเพิ่พามันออกมาเอา ไปไปให้เพิ่นหาซะหม่องนี้เฮา เขาไปหาข้างในพุ่น ข้างในเขาไปเบิ่งแล้วบ่ครับ ข้างในพุ่น
คนไปอยู่ค่ะ
โอ้
หาไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องเขี่ยก็เจอเหรอ
จ้า
อ่ะ
บางครั้งมันก็
เดี๋ยวเห็นเลยบ่ครับมันก็น่ะทายเบิ่งจักดอกกันน่ะเห็นอยู่บ่
ยังมีการเห็น ยังเห็น
ครับพี่น้องครับ
มองไม่ชัด
ในที่สุด เราก็เจอครับผมเจอขนาดมาเดินทีหลังเขานะครับนี่ นี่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  ใช่ไหม น่าจะใช่ เดี๋ยว ใช่เห็ดเผาะไหมครับพี่น้องครับ ใช่แล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็เจอเห็ดเผาะเออเออเออ เอา ไปซะแล้ว นี่ครับกลุ่มนี้ เดี๋ยว ให้แม่บ้านเก็บ นี่นี่แม่บ้านเขายังไม่เคยเห็น นี่นี่นี่ ไหนดูดิ อ่า
นี่ล่ะ
เห็ดเผาะ ครั้งแรก
ในชีวิต
ใน ในชีวิต
<laughs>
นี่ นี่ มันจะอยู่อย่างนี้นู่นนู่นดอกนึงโอ้โหโอ้ย
อุ๊ยดู
โอ้ยดอกนี้ดอกเบ้อเร่อเลย
อืม
นี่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 โอ้ ออกใต้ต้น นี่ต้นจิกนี่แหละนี่นี่ ต้นจิกนะครับ
อุ้ยดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
นี่ เนี่ย
นี่ไง
ต้นจิกครับพี่น้อง
ฮะฮะ
ต้นจิกนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนยุงเยอะ นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่นี่ นี่ เอาแล้วเจอ เจอ กลุ่มเห็ดเผาะแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยว ใส่ถุงมือก่อนครับยุงเยอะ ยังไงเจออีกแล้วครับนี่เห็นไหมโอ้ยตุปุดตุปุดตุปุด
ไหนอะ
นี่
โอ้
ดูดิข้างล่างใช่ป่ะ นี่นี่นี่ดอกนี้
ดอกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
นี่ดอกนี้ ไหนโชว์หน่อยโอ้โห นี่ดอกนี้ เอาละเอาแล้วเอาแล้ว ตุปุดติดปี
อะไรนะ
เดี๋ยวหาอยู่แถวนี้ครับ เจออีกแล้วพี่น้อง
แล้ว
หลังจากกินข้าวอิ่มครับ
แล้วแค่น่ะไม่ยอมไปอีกอ่ะ
เอา
อืม
กิ้งกือ นี่พี่น้องนี่ นี่นี่อุ้ยนี่นี่ นี่นี่ นี่ตื่นเต้นจริงๆนะครับเพราะว่าไม่เคยหาเห็ดเผาะนี่ ตอนแรกเห็นเห็นอันเนี้ย เห็นอันเนี้ยมันฟอ
ยุงกัด เหมือนก้อนหินเลยเนาะ
อืม
โอ้ ดอกใจ
เราก็เลาะอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง
นี่ใช่ไหม ตาไม่ค่อยดี
นี่พี่น้องนี่
อืม
โอ้โหจากดินนะเนี่ย สะสมไปเรื่อยครับ แต่ว่าบางคนเขาก็กลับแล้วนะครับ เราเพิ่งมา
นี่อะไรอ่ะ
นี่ครับพี่น้องไม่ได้อยู่รกนะครับ นี่ครับ
ไม่ได้ลบอย่างที่คิด
โอ้ย เราไปหาอยู่ตรงรกรกรก
ก็ไม่เจอสักที
นี่ครับขาวๆครับ เป้าหมายของเราก็คืออยู่ใกล้ต้น ต้นจิกเล็กนะครับนี่ กลุ่มละสองดอกสามดอก เพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่รู้
หาไม่เป็น
เขา เขาหากันก่อนหน้าเรามั่งกันแล้ว
ไม่เพราะว่าเราหาไม่เป็น
เราก็มาทีหลังเขาตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่เขากลับบ้านกันเรียบร้อยแล้ว
ก้อนหินน้อย
ก้อนหินครับ อยู่โล่งๆนะครับพี่น้อง เจออีกกลุ่มหนึ่งครับ นี่ นี่ครับ กลุ่มละสี่ห้าดอกสามดอก นี่ดอกหนึ่งนี่
ตื้อกัน
น่าจะใช่นะตุยๆนะน่านะใช่จริงด้วย
อันนี้ก็ต้องคุยดิ
กลุ่มละสี่ดอกห้าดอกนี่ ยี่สิบกลุ่มก็ สี่ห้ายี่สิบ อ้าว นี่นี่เห็นไหมห้าดอกแล้วกลุ่มเนี้ย
เอาดิ
<laughs> มือถือกล้องนี่อีกดอกอุ้ย
นี่นี่
เฮ้ย
เห็นไหมอยู่ใต้ดินเนี่ย ยังไม่ยอมให้คุยอ่ะ
ก็เหนื่อย
อะไรนะก็เดิน
นะฮะ นี่นี่นี่
อืม
นี่นี่นี่ นี่อุ้ยกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่
นี่ก็ใช่เนี่ย เนี่ย
กลุ่มใหญ่ครับพี่น้องครับ
บอกแล้วว่าให้คุยนะ
อุ้ย นี่นี่
เห็นไหม
นี่
อืมนะ แต่ไม่คุย เขาบอกไหมเขาบอกว่ามันอยู่เป็นกลุ่ม
เดี๋ยวขออนุญาต ดอกนึง
ๆโอ้โห คือ
ไม่ใช่
คือใจ
ขออนุญาตจุดไฟก่อน อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง เราหาผึ้งไปด้วยครับ <laughs> ยุงเยอะ สุมยุงครับผม
คันไปหมด
อากาศก็ครึ้มแล้วเนี่ยโอ้โห น่าจะตกแล้วเนี่ย
สะพานหิน
เห็ดอะไรพี่น้องเห็ดไข่ป่ะ ไม่รู้เห็ดไข่มัน
มันหอมเหมือนเห็ดไข่อะไร
อืมหอมเหมือนเห็ดไข่นะครับเดี๋ยว
หอม เดี๋ยวเจอเขาก็ถาม
เดี๋ยวเจอคนก่อนค่อยถาม ครับผมตอนนี้ก็บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งนี่ครับผลงานของเรา มาสองคน เดี๋ยวจะเลาะกลับแล้วครับบ่ายสองครึ่ง มันครึ้มๆแล้วก็มันไม่ค่อยมีแสงแล้วครับ มันครึ้มเหมือนฝนจะตกเดี๋ยวเราจะเลาะกลับ ถ้า ถ้าไปเจอป่าที่ว่าคนไม่เดินเดี๋ยวเรา มันมันคงไม่มีครับคนไม่เดินคนเดินเยอะมาก แต่ว่าเราก็เลาะไปเลาะกลับ ถ้าเจอเผื่อ ลองเดินเดินดู ก็ถ้าถ้าเจอก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับถ้าไม่เจอก็จะก็คงจะปิดคลิปแค่นี้ครับผม ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีตอนบ่ายสามครึ่งครับ กลับมาจาก หาเห็ด เราจะลงไปดูรอบครับผม ครบหนึ่งอาทิตย์พอดี ดูรอบที่แล้วนี่หมานปลาบู เก็บเห็ดมาเนี่ย ไม่รู้เห็ดอะไรครับเนี่ย แต่หอมนะครับหอม เห็ดกินได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปถามเซียนก่อน ไปครับไปเจอกันที่หนองครับผม ครับผม โอ้ลมแรงมากเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะสี่โมงแล้วนะครับ
เสียงคลื่นจากกระซับ
พอดี เรือ เรืออาเอาขึ้นมาปะ รอยรั่ว
เสียงอารมณ์
ตากล้องไม่ได้ลงไปด้วยนะครับ ผมลงไปคนเดียว
เป็นตากล้องอยู่ริม
อาจจะไม่ได้ดูบรรยากาศ
ริมตลิ่ง
ข้างล่าง แต่ว่าตากล้องจะนั่งซูมอยู่ตรงนี้นะครับ
เทน บ้านแก้งเหรอ โอ้วันนี้บั้งไฟเขาจุดบั้งไฟเนาะ <laughs> ให้จับยังไงล่ะน่ะ เอาวางไว้บนนู้นน่ะ บนไม้นู่นเขาน่ะ ได้ปลาอีกแล้ว ดูยอดไม้ <laughs> เห็นไกลๆ ซูมได้ ฮะ ได้ไหม อืม มองไปข้างหลังนู่นสิ อะไรขาวๆนกกระยางเหรอ
ตรงนี้น่ะ
อันแน่
ทำ นั่ง ทำนั่งร้านไอ้ ยกยอ
อยู่ตรงโน้นน่ะนะ
ใช่
เมื่อกี้เนี่ยเห็นปลาโดดอยู่ในน้ำอ่ะ
ตรงไหน
ตรงขาวๆเนี่ยไม่ใช่ทางนู้นน่ะ ตรงช่องที่เราเคยตกปลาเลยไปหน่อยนึงน่ะ
เออนั่นแหละเขาทำไอ้เหมือนที่นั่ง นั่งร้านยกยกยอ
เหรอ เลยลงมาหน่อยนะเห็นปลา
ทำเหมือนตรงนี้ ฮะ
เลยลงมาหน่อยนะเห็นปลาโดด
เหรอ
มัดปากมันทำไมอ่ะ ดูซิว่ามันจะออกได้ไหม
ห่วย โอ้น้ำลึกมากครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้
<laughs>
อืม ตรงนี้เลย
โอ้ย
ตรงนี้เดียวเลยวันนี้
ยกยากมาก นี่อะไรอ่ะ เขียนว่าอะไรโดนล็อกอ่ะ ล็อกแป๊บไงอ่ะ แล้วทำไง ปิดไปเหรอ
ปล่อยมันก่อน แต่ตรงอื่นก็เป็นโฟกัสตรงอื่น
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม ก็ ถือว่าหมานครับ พอได้กิน เมื่อเช้านี้ออกไปหาเห็ดเห็ดเผาะ
สายแล้ว
เออสายๆเนาะไปถึงนู่นก็กี่โมงสิบ
เช้าขายผ้า
สิบโมงครึ่งเลยออกออกเดินทาง
สิบบ้านจากบ้านสิบโมงครึ่ง
ออกจากบ้านสิบโมงครึ่ง ได้มาแกงหนึ่งครับ
อืม ไม่
แกงใส่หน่อไม้เยอะๆ
ไม่เคยหา
จะได้ จะได้ เขาเรียกอะไรจะได้อิ่ม
ไม่เคยหา
ไม่เคยหา ครั้งแรกในชีวิต หาเห็ดเผาะ เห็นนี่ดีใจตื่นเต้นยิ่งกว่าหาหาผึ้งหามิมอีก ตีผึ้งยังไม่ตื่นเต้นเท่าเลย <laughs> หาเห็ดเผาะ แล้วก็พอกลับมาก็เลยมาดูรอบครับนี่ รอบ รอบเรา ก็เอารวมกันเลยครับผม หาเห็ด หาปลารวมกันเลย <laughs> เป็นคลิปเดียวเลย
สายหาเห็ดเย็นหาปลา
พี่น้องจะได้ชมทีเดียวเลย คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับ อย่าลืมครับ ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืม เป็นแนวหาทำมาหากินนะครับ ถ้ามีคำแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับผม ช่องพ่อค้าป้าหากินหาอยู่ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยเด้อ
ภาพนิ่งปลาถ่ายแล้ว
ภาพนิ่งคน
ขึ้นอีก
ขายได้สองอย่าง